เธอคนนี้ไม่ใช่วันเดอร์วูแมนไม่ใช่กัปตันอเมริกาเวอร์ชั่นผู้หญิง แต่เธอคืออเมริกันเมดฮีโร่สาวผู้ใช้รองเท้าส้นสูงเป็นอาวุธ เดอะทิกกับอาเธอร์ออกลาดตระเวนในเมือง แล้วเจอแก๊งวายร้าย หน้าผากคอซิปและฝีหนอง ที่กำลังขโมยลังปริศนาอยู่พอดี เดอะทิกรีบโผล่ไปขัดขวาง แต่โดนอัดกลับซะเละโชคดีที่อเมริกันเมดหรือแม่บ้านอเมริกันโผล่มาช่วยไว้ได้ทัน แต่หน้าผากดันหนีไปได้พร้อมกับลังนั่นทิ้งไว้แค่บัตรเชิญ ไปงานวันเกิดของแชร์เฟสชิปเพนเดลใช่แล้ววายร้ายตัวนี้ชื่อแปลว่าหน้าเก้าอี้ จากนั้น3ฮีโร่จึงตัดสินใจ ปลอมตัวเป็นพนักงานเสิร์ฟแอบย่องเข้าไปในงานเลี้ยงที่เต็มไปด้วยอาชญากรระดับท็อปของเมือง งานเริ่มวุ่นเมื่อพวกทิกถูกจับได้ แชร์เฟสเผยแผนสุดปั่นเขากะจะเขียนชื่อตัวเองลงบนดวงจันทร์ด้วยลำแสงเลเซอร์จากเลนส์ที่หน้าผากขโมยมาให้ เพราะโลกไม่ชอบหน้าเขาก็เลยจะบังคับให้โลกจำชื่อเขาแทน พวกฮีโร่โดนโยนลงหลุมจระเข้แต่ก็รอดกันมาได้อย่างหวุดหวิดขณะเดียวกันแชร์เฟสก็เริ่มยิงเลเซอร์ขึ้นดวงจันทร์แต่อาเธอร์ดันเข้าไปป่วน เลยยิงได้ถึงแค่ตัว A ส่วนทิกกับอเมริกันเมดก็จัดการวายร้ายที่เหลือแบบเรียงตัวทั้งถีบทั้งเหวี่ยงกันอย่างสนุกสนาน สุดท้ายทิกใช้ลำแสงขู่แชร์เฟสจนมันยอมแพ้เหล่าวายร้ายโดนลากไปเข้าคุก ส่วนทิกก็ออกมาพูดเท่ๆว่าอเมริกันเมดคือฮีโร่ผู้มีหัวใจทองคำแต่ดันใส่ชุดเหมือนแม่บ้านซะงั้น